เห็นไหมพื้นเอียงอ่ะการยกของขึ้นนะมีสองแบบด้วยนะคือขึ้นด้วยสมดุลฮะ ขึ้นด้วยสมดุล กับขึ้นด้วยความเร่งฮะ
ครับ
เออตอนนี้เราเรียนถึงตรงไหนหรือยังไม่ได้เรียนอะไรเลยแค่บอกว่าจะเรียนพื้นเอียงนะเธอ
ก็เรียนว่าก็เรียนสูตรมาบ้างแล้วครับมันคือว่า E L เท่ากับ W H
อ่าอ๋อเรียนเป็นสูตรนี่ H อ่าอันนี้ L นะ เอ่อสูตรว่าอะไรนะขออีกทีนี้ E L เหรอ
E L เท่ากับ W
โอเค
W คือน้ำหนักของวัตถุ E คือ แรง ที่ออก
อ่าได้งั้นพี่จะเขียนให้ตรงกับคุณครูนะ เห็นไหม
นะ
อืม E L เท่ากับ W H E คูณ L เท่ากับ W คูณ H โอเคอันนี้เป็นสูตรแบบ ไม่คิดข้างบนด้วยฮะ <laughs> ไม่คิดด้วย สมดงสมดุลอะไรไม่ไม่เอาเลยฮะเป็นสูตรมอต้นธรรมดาเลยฮะอืม เพราะฉะนั้นไอ้มุมสามสิบก็ไม่คิดด้วยครับถ้าใช้สูตรนี้ครับ มุมสามสิบนี้ก็ไม่คิดด้วยครับสิ่งสิ่งที่พี่พูดไปเมื่อกี้คือเยอะเกินครับมันคือเป็น ของมปลาย พี่ก็คิดว่าโรงเรียนจะสอนสอนแบบมปลาย <laughs> อันนี้ปรากฏว่าสอนแบบมต้นได้ครับ อี ไอ เท่าเท่ากับ ดับเบิลยู เอช แค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยพื้นเอียงมีสูตรเท่านี้ จบเลยเท่านี้เลยเอียงเท่าไหร่ก็ได้นะเอียงเท่าไหร่ก็ได้ อืม จริงๆสูตรนี้ พิสูจน์ได้นะอยากจะดูการพิสูจน์ไหม เอาไหมเอาไหม
ก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดูว่าทำไม อี แอล ถึงเท่ากับ ดับเบิลยู เอช นะฮะเดี๋ยวพี่พิสูจน์ให้ดู เอ่อ แต่การพิสูจน์เนี่ยใช้ตรีโกณมิตินิดนึงซึ่งเราเรียนแล้วใช่ป่ะเรียนหน่อยนึงแล้วใช่ไหมตรีโกณอ่ะ
ครับ
ได้ครับอ่าพี่พิสูจน์ให้ดูนะ สมมุติตรงนี้เป็นมุมสามสิบ นะฮะ เอ่อเราจะบอกว่า เดี๋ยวพี่ค่อยๆคิดนะ โอเคพี่รู้แล้วว่าพี่จะบอกอะไรอืม แรง E เนี่ย แรง E ของพี่เนี่ย พี่อยากทำให้มันเป็นแรงขึ้น อ่า พี่อยากทำให้มันเป็นแรงขึ้น นะฮะ ถ้ามุมที่ฐานสามสิบปุ๊บ มุมที่ฐานสามสิบปุ๊บ มุมตรงนี้จะเป็นหกสิบครับ มุมตรงนี้จะเป็นหกสิบ อ่า ดูได้ไงว่าเป็นหกสิบเพราะว่าเป็นสามเป็นแบบแย้งอ่ะเป็นมุมแย้งอ่ะตรงนี้หกสิบตรงนั้นหกสิบด้วย นะฮะค่อยๆดูไปแล้วกันนะ เอ่อเพราะนั้นถ้าเกิดแรงขึ้นปุ๊บพี่จะเรียกสิ่งนี้ว่าสมดุลฮะ สมดุลเดี๋ยวน้องจะได้เรียนตอนม.ปลายอย่างตอนนี้พี่พี่ชายเราเรียนอยู่นะ สมดุลก็คือแรงขึ้น เท่ากับแรงลงครับ เอาล่ะ แรงขึ้นของพี่ตอนนี้ มันคือ E cos หกสิบครับ เห็นไหมต้องใช้ตรีโกณหน่อยนึงนะฮะใช้ตรีโกณหน่อยนึง ส่วนแรงลงของเราตอนนี้เท่ากับ W ครับ อ่าแรงลงเท่ากับ W นะฮะ ทีนี้ cos หกสิบคืออะไร cos หกสิบคือดูมุมนี้เป็นหลักใช่ไหม ชิดฉากฮะถูกไหมชิดฉาก ชิดก็คือ h มันก็เลยกลายเป็น อี เอช เท่ากับ W ส่วน L อ่า อี เอช เท่ากับ W ส่วน L หรือพี่ทำอะไรผิดแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะพี่ดู เหมือนพี่จะทำผิด แป๊บนะ จึ๊ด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  E เข้าไป มุมนั้นมันไม่ใช่หกสิบฮะ พี่ทำผิดตรงนี้ พี่ลบไอ้นี่ก่อนนะโทษทีนะ มุมนี้คือสามสิบฮะ อ่าเพราะว่ามันต้องคู่กับมุมล่าง เพราะนั้นตรงนี้พี่ก็เป็น คอสามสิบ ชุดชุด อือหือ ทีนี้พอคอสามสิบก็คือ ชิดฉาก ใช่ไหมชิดฉากก็คือ L ส่วน H จบ
ครับ
พี่ก็ย้ายข้าง พี่ก็จะได้ อี แอล เท่ากับ ดับเบิลยู เอช นี่คือที่มาครับ ของสูตรครับ
ครับ
นะฮะ ที่มาของสูตรว่าทำไม อี แอล ถึงเท่ากับ ดับเบิลยู เอช ใช้ตรีโกณมิติช่วยหน่อยนึงคือวาดรูปออกมาปุ๊บแล้วก็ดูมุมใช่ไหมแล้วก็ใช้คอสสามสิบ อืม ออกเลยนะครับ